สวัสดีจ้า <coughs> เจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้ นึก กินข้าวไม่อร่อยกลางตอนกลางวัน นึกถึงนี่เลยค่ะ ต้มขนมจีนไว้ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะขนมจีนนิ่มนะ จะมาทำขนมจีนเขาเรียกว่าซาวขนมจีนเนาะค่ะข้าวปุ้นซาว บ้านเราเรียกข้าวปุ้นซาว ก่อนอื่นก็ทุบพริกนี่แหละค่ะทุบพริกแล้วค่ะเด้อ นี่ละเอา ทุบแบบนี้เลยค่ะ ทุบแบบนี้เลยรากผักชีเนาะค่ะ นี่ก็ กระชาย กระชายนี่แช่แข็ง มันทุบไม่ค่อยนั่น หั่นอย่างนี้เลยเนาะค่ะ อย่างนี้เลย นี่ค่ะ ส่วน หอมก็ไม่มีอันนี้ตะไคร้เนาะค่ะใส่ไปเลย ทุกอย่าง นี่เดี๋ยวยายจะต้มก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาทุบที่หลังเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างนี่เลยรวมมิตร รวมมิตรเลยเนาะค่ะ ทำไม่มีปลาก็ทำด้วยปลากระป๋องเนาะค่ะปลากระป๋อง เดี๋ยวปลากระป๋องป๋องเดียวก็อิ่มวันนี้ทานคนเดียวเนาะค่ะ นี่ก็ค่ะ นี่เราก็จะไปดู เอาลงหม้อเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ก่อนอื่นก็คือเกลือเนาะค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้า ที่ยายทำ ส้มตำก็ได้แกงก็ได้เนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ใส่อย่างนี้เลยนี่ค่ะ ใส่ลงไปสักหน่อยก่อนไม่พอได้ค่อยใส่ใหม่ ไม่พอก็ใส่ใหม่เกลือลงอีกนิดนึงเนาะค่ะ ข้าวปุ้นซาว ใส่ไปเลยชูรสของแซ่บเนาะค่ะ นี่ค่ะใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยเครื่อง ที่เตรียมเอาไว้ลงไปเลย นี่ค่ะ อันนี้ นี่ค่ะลงไปเลยลงไปเลย ขาดไม่ได้ โทษทีค่ะน้ำตาล ยายกินรสนี้เนาะค่ะไม่ปรุงเยอะใครอยากใส่ก็ใส่อีกเนาะค่ะ อย่างนี้ เรื่องพริกเผ็ดเดี๋ยวมีพริกทอดแล้วค่อย มากินอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ใส่ปรุงเครื่องเนาะค่ะ ปลาร้านี่ยายก็ไม่ใส่เยอะยายจะไปใส่ที่หลังอีกทีหนึ่งเวลาปรุงเนาะค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลา ใส่เยอะแซ่บเยอะเนาะค่ะ ปลากระป๋องลงไปเลย นี่ค่ะ ล้างด้วยน้ำนี่แหละค่ะ ว่ากันเด้อค่ะเด้อหิวแล้ว เลิกงานวันนี้ทำงานขัดพื้น หิว ต้องมาแล้ว ค่ะ ไปดูต่ออีกทีหนึ่งยายจะไปเอาลูกชิ้นออกก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเด้อค่ะเด้อ มาต่อกันค่ะไปเอาลูกชิ้นมาแล้วเนาะค่ะ ขาดไม่ได้นึกอยาก ไปซื้อร้านไทยมา เมื่อวานนี้ค่ะ รู้สึกจะแข็งอยู่เด้อค่ะนี่ไม่ได้ล้างน้ำก็น้ำเยอะ นี่ค่ะ อันนี้เนาะ ปิดฝา จ้าปิดฝา ไปดูอีกทีหนึ่ง มาดูกันจ้า ว้าว จ้า เปิดแล้วเปิดแล้ว เป็นอันว่าเสร็จเนาะค่ะเสร็จเรียบร้อยปิดไฟแล้วค่ะ ไปเตรียมตักแล้วก็รับประทานค่ะ หิวแล้ว คนหิวเนาะพี่น้อง หิวแล้วหิวแล้ว ไปซื้อผักนี่มาเนาะค่ะเนี่ย จะไม่ใส่ด้วยค่ะ จะกินกับ ผักชี ผักชี อนุญาตด้วยค่ะ นี่ค่ะขนมจีนเนาะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยถั่ว นี่ค่ะถั่วเนาะค่ะ ถั่วฝักยาว ทีนี้ยายก็จะมาตักแล้ว เห็นไหมพี่น้องปิดเตาเลยเด้อค่ะเด้อแต่เดือดอยู่ นี่ค่ะลูกชิ้นเบ้งๆเลยค่ะนี่ มองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ ปลาไม่สนหรอกค่ะเอาแต่ลูกชิ้นใส่ นี่ค่ะ ซาวพี่น้องซาว อย่าไปถามหาปลาเด้อค่ะเด้อ ที่ยายเลือกหานี่คือนี่ไงปลา ปลากระป๋องเนาะค่ะ ค่ะ กินให้สะใจไปเลยนี่ค่ะ ถั่วก็ใส่ไปแล้วเนาะค่ะ ถั่วใส่ไปแล้วทุกอย่างใส่ไปแล้ว ยายก็จะมา เหยาะน้ำปลาร้าไปหน่อยนึงเนาะค่ะนี่ พี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองถ่ายรูปดู นี่เดี๋ยวใส่ปลาร้าไปหน่อยนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย จะพอดีเป๊ะเลยเนาะค่ะ ชิมอะไรรู้ไหมคะจะชิมลูกชิ้นค่ะ ร้อน ขนมจีนนี่เหนียวเหนียว ไปร้านค้าแล้วแม่ค้าบอกให้เอานี้มากิน ขอชิมถั่วกันแล้วกัน แซ่บอย่าบอกใคร นี่ค่ะ แซ่บอย่าบอกใครเลย อย่าลืมเนาะค่ะ ขาดไม่ได้ นี่เลยค่ะ เป็นไงล่ะจ๊ะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นอีกหน่อย อร่อยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์จ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า